สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้องไอ้ไส้น้องนงเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมเป็นจังไดเนาะอยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมเนาะเอาจังใดกาขอให้ทุกคนนะครับผมรักษาสุขภาพเด้อนะครับผมรักสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เฮา ก็วันที่9แล้วนะครับมื้อนี้เนาะวันที่9กุมภาพันธ์2565นะครับสำหรับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเลข บนนะครับผม เลขบนของเฮาที่เฮาเห็นอยู่ในจอในขณะนี้นะครับ เป็นเลขที่ สูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ของเฮาเนาะนะครับเป็นสูตรใหม่ที่เฮาได้เฮ็ดขึ้นมานะครับผมเฮาได้คำนวณขึ้นมานะใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เลขในสูตรนี้นะครับ บ่คือบ้านคือเมี่ยงเขาเด้นะครับ เป็นอัศจรรย์พันลึกนะครับผม บ่คือบ้านเขานะครับผมบ่มีหมองได้คือดอกนะครับเลขของเขามันเป็นเลขแปลกๆนะครับผมเลขพิสดารนะครับผมเลข S เลขพิสดารอัศจรรย์นะครับจังที่เขาเขียนไว้นี่ก็คือ นะครับ เลขอัศจรรย์ เป็นไปได้หรือนะครับผมแต่มันเป็นไปแล้วนะครับผมเลขในสูตรนี้นะครับสิเขาอยู่2หลักก็คือหลัก10กับหลักหน่วยบนนะครับผมหรือเฮาเสียวไปวิ่งก็ได้แต่มันเป็นเลข2ตัวเด้ได้เลขงวดละ2ตัว นะครับผมเดินยาวมาหลายงวดแล้วหลายกว่านี้อีกนะครับแต่เฮาเอามาให้เบิ่งนี่นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎานี่นะครับแต่เครื่องปีมานี่นะครับผมเฮาขี้ข้านย้อนขึ้นไปมันหลายนะครับมันหลายเลขงวดนี้มันอัศจรรย์แล้วนะครับผม เลขอัศจรรย์เป็นไปได้หรือนะครับผมมันเป็นไปแล้วนะครับผมเราบานที่นี่มันสิเขาหลักสิบหลักหน่วยวิ่งบนก็ได้วิธีการเฮ็ดของเขานั่น นะครับวิธีการเฮ็ดของเขานั่นบ่คือบ้าน เมี่ยงเขาดอกนะครับผม แปลกแหวกแนวไปก็มูหลายนะครับเฮาสิใส่ บ้านเมี่ยงเขาเจ้าใส่เครื่องไม้บวกเครื่องไม้คูณเครื่องไม้ลบนะบ่ใส่นะครับผมเฮาบ่ใส่ เฮาสิใส่เครื่องไม้ใดละบาดเฮาบ่ใส่เครื่องไม้บวกเครื่องไม้คูณก็บ่ใส่เครื่องไม้ลบก็บ่ใส่ นะครับ เฮาสิใส่เครื่องไม้หารซะเด้บาดนี่เพื่อนๆเอ้ย สูตรนี่สูตรหารนะบ่แม่นบวกลบคูณนะครับสูตรหารนะครับหารอย่างเดียวนะครับผมวิธีการเฮ็ดของเขานั่นก็บ่ยากดอกครับนะครับผม เอาเลขท้ายรางวัลที่1นี่ครับ3ตัวนะครับที่มันออกนี่เอามาหาร4นะครับผม อย่าไปหารด้วยปากกาเด้อครับเด้อเพราะว่ามันสิงงนะครับผมอย่าไปหารด้วยปากกาโดยเด็ดขาดนะครับ เฮาต้องหารด้วยหยังล่ะบ่หารด้วยปากกาเฮาบ่ปากกาเขียนเฮาสิหยังเขียน เฮาจะต้องหารด้วยเครื่องคิดเลขนะครับผมใช้เครื่องคิดเลขใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวหารนะครับผมถ้าเฮาเอาคอมพิวเตอร์เป็นตัวหารหรือว่าเฮาเอาเครื่องคิดเลขหรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมที่มีเครื่องคิดเลขเนาะแล้วเฮาก็เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับผม เอาเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวนี่หาร4นะครับผม ถ้าหาร4แล้วมันสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม517หาร4จะได้ 129.25 นะครับผม เอาแล้วทุกช่องหาเสียจังไหนละบาทนี่นะครับผมเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาจังสิได้ตัวเลขนะครับคือหลายแท้ว่าซั่นเราจะจับตัวเลขนะครับเฮาสิจับตัวเลขนะครับเฮาสิจับเอาตัวที่ อยู่ หน้าจุดกับอยู่หลังจุดนะครับผมมันจะมีจุดนะครับผม มันสิมีจุดเฮาสิเอาตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ129เฮาสิเอา9นะครับผม เดี๋ยวเฮาเปลี่ยนปากกาแดงเนาะเปลี่ยนปากกาแดงมันจะชัดเจนซั่นเด้ นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เฮาก็สิจับเอาตัวนี้นะครับ9กับ2นะครับผมเพราะว่ามันสิมีจุดอยู่กลางนะครับผมมันสิได้ 129.25 เฮาสิเอา9กับ2นะครับเราจะจับเอา9กับ2นะครับผม แล้วบานที่นี่เฮาจับตัวเด่นคือ9กับ2งวดต่อมาเลขออกไปที่725นะครับเฮาได้เลขก็ได้นี้9กับ2เรื่องเฮาได้แล้วนะครับบานที่นี่เฮาจับเอาตัวเลข9 2แล้วบานที่นี่เฮาเอาไปวิ่งนะครับหรือเฮาเอาไปเป็น ตัวเด่นบนนะครับผมเข้าหลัก10หลักหน่วย2ตัวนี่นะครับผมหรือว่าเอาไปวิ่งก็ได้นะครับเอาไปรูดนะครับผมรูดบน2ตัวนะครับ เลขงอดต่อมาออกไปที่275นะครับผม275เลข2ตัวนี้นะครับผม เลข2ตัวนี้เข้าไปที่ หลัก10บนนะครับผมนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับผม เอานี่ละรางวัลเลขท้ายรางวัลที่1เนี่ยหาร4ครับจะผลลัพธ์สิออกมาสิเป็นแบบนี้181นะครับผม181เฮากระจับเอา181.25นะครับเฮากระจับเอา นะครับ8กับ2นะมันสิมีจุดอยู่กลางนี่เนาะตามคอมพิวเตอร์นะครับตามเครื่องคิดเลขที่เขาเฮ็ดมานะครับผมมันสิผลลัพธ์สิออกมาแบบนี้นะครับ181.25นะครับแล้วบานที่เขาก็เอา1กับ2นะครับเราจะจับเอา1กับ2 2ตัวนี้นะครับงวดต่อมานะครับผมเลขออกไปที่261นะครับเลข1ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมเพื่อนเนาะ แล้วงวดต่อมานะครับผมเฮาก็ได้ไปที่ 65.25 เฮาก็จับเอา5กับ2นะครับผม5กับ2เฮาจับเอา2ตัวนี้แล้วก็เลข5ตัวนี้นะครับงวดต่อมาเลขออกไปที่750นะครับผมเลข5ตัวนี้เข้าไปที่ หลัก10บนนะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับผม เฮาเฮ็ดออกมาแล้วได้ไปที่ 185.5 นะครับ185.5 แล้วบานนี้เลข5 2ตัวนี้มันคือกันเฮาจับเอาหาเพียงตัวเดียวนะครับผมจับเอา5เพียงตัวเดียวเพราะว่าเลขมันคือกัน2ตัวเนาะนะหาจุดหาเนาะเฮาได้หาตัวเดียวแล้วงวดต่อมาเลขออกไปที่475นะครับเลข5ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับแล้วงวดต่อมานะครับผมผลลัพธ์ออกมาแล้วการหารนะครับผมหารผลลัพธ์ออกมาแล้วได้ไปที่ 118.75 นะครับเฮาก็ได้เลขไปที่8กับ7ก็คือ2ตัวนี้ครับ8กับ7แล้วงวดต่อมานะครับออก 35ไพ่อุดหลุดนะครับผมเนาะไพ่อุดหลุดปีนเผานะครับผมนี่มันก็ถึงมันสิหลุดก็จริงอยู่แต่ว่ามันเข้ามาหลายงวดเด้นะครับผมเข้าไปที่อันนี้เข้าไปที่หลัก10นะครับ2เข้าที่อันนี้1เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับอันนี้5เข้าไปที่หลัก10บนอันนี้5เข้าไปที่หลักหน่วยบนถึงงวดนี้หลุดนะครับงวดต่อมานะครับผม งวดต่อมาได้ไปที่ 233.75เฮาก็สิได้3กับ7นะครับผมได้3กับ7เฮาก็จับ3กับ7มานี่นะครับงวดต่อมาเลขออก171เลข7ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10บนออก171นะครับผมเข้าไปที่หลัก10บนเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับผมผลการออกมาแล้วได้ 42.75นะครับผมเฮาก็จับเอา2กับ7นะครับได้2กับ7นี่นะครับผมแล้วเฮาก็เอามา รูดนะครับผมเอามารูดบน2ตัวนะครับเลขออกงวดต่อมาเลขออกไปที่372เลข7ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมงวดต่อมานะครับผมเอา372นี่ครับเลขไทย3ตัวรางวัลที่1นี่หาร4เลขตัวนี้หาร4แล้วได้93นะครับผมได้93เฮากระจับเอา9กับ3เลยนะครับ9กับ3นะครับมันบ่มีจุดเด้อตัวนี้นะบ่มีจุดเอา9กับ3 2ตัวนะครับงวดต่อมาเลขออกไปที่037เลข3ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10บนออก037นะครับผมเพื่อนนอนเดียวงวดต่อมานะครับผมเอา037หาร4นะครับผมได้ผลลัพธ์ไปที่ 76.75เฮากระจับเอา7กับ6นะครับ7กับ6 2ตัวนี้นะครับงวดต่อมาเลขออกไปที่761เลข6ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วงวดต่อมานะครับผมงวดนี้นะครับเพจออกมาแล้วได้ 190.25นะ02นะครับเลขออกไป258นะครับหลักร้อยบ่เอานะครับแสดงว่าลดนะครับถึงเขาหลักร้อยเฮาบ่เอาเฮาบ่หลักร้อยเนาะเฮาสิเอาแต่หลัก10กับหลักหน่วยนี่เป็นลดงวดที่2นะครับแล้วกลางงวดต่อมานี่นะครับผมเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผม258หาร4ได้ 64.5นะครับผมเฮาเก่า4กับ5นะครับผมเอา4กับ5นะครับจับเอา2ตัวนี้งวดต่อมาเลขออกไป235นะครับเลข5ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผมได้ไปเฮาเฮ็ดออกมาแล้ว235หาร4ได้ 58.75นะครับผมเฮาเอา7กับ8นี่นะครับ7กับ8นะครับงวดต่อมาเลขออกไปที่068เลข8ตัวนี้นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผม งวดต่อมานะครับเฮากะเอาไปที่068นี่นะครับถ้าเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อสิบอกเพื่อนๆนะครับผมอันนี้เฮาสิอันวิธีเฮ็ดนะครับผมถ้ามีเลข0อยู่ทางหน้านี่นะครับผมให้เอาเลข0ตัวนี้ไปไว้ตรงกลางนะครับผมให้เป็น608นะครับผมถ้าผลลัพธ์มันออกแบบนี้เลขออก608เวลาเราตั้งหารนะครับให้เขาตั้งแบบนี้นะครับให้เขาตั้ง6 0 8นะครับหาร4นะครับผมหาร4แบบนี้นะครับผลลัพธ์สิได้ออกมาเป็น1 5 2นะครับเสียได้152ถ้าได้152บ่มีจุดนะครับเฮาจับเอา2กับ5นี่นะครับคือ2กับ5นี้นะครับผมแล้วงวดต่อมาเลขออกไปที่159นะครับเลข5ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10บนนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเฮาก็ให้เอา159หาร4ได้ 39.75 ได้9กับ7นะครับได้9กับ7เลขออก308นี่มันบล็อกเขานะครับหลุดงวดนี้มันออกตกกลางเนาะ9กับ7นะครับมันออก8เนาะงวดนี้ถือว่าหลุดนะครับงวดล่าสุดแล้วงวดนี้นะครับงวดวันที่17กุมภาพันธ์นี้นะครับผม17กุมภาพันธ์นี้เราได้ออกมาแล้วนะครับผม เราเอา308หาร4ได้77นะครับไม่มีจุดนะครับได้77 77มันเป็นเลขตัวเดียวกันเราได้7เพียงตัวเดียวในงวดวันที่17กุมภาพันธ์นะครับผม17กุมภาพันธ์ นะครับ65เฮาสิได้ไปที่เลข7นี่นะครับ17กุมภาพันธ์65นะครับผมได้ไปที่เลข7ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมได้เลขตัวเดียวอย่างงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมสีมีได้เลขตัวเดียวอยู่นะครับผม สีมีได้เลขตัวเดียวอยู่เทียหนึ่งนะครับผมก็คือได้เลข5ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผม750หาร4ได้185.5เฮาได้เลข5 2ตัวนี้เฮาจับเอาเลข5ตัวเดียวเลขออกไปที่475เลข5ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมตั้งแต่งวดนี้นะครับไล่มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับผม13 14นะครับผม14งวดผิด3เทียนะครับเพื่อนๆผิด3ครั้งก็คือ1ครั้งนี้นะครับผม1แล้วก็2นะครับ2ครั้งนี้นะครับผมนะครับแล้วก็3งวดล่าสุดนี่นะครับ นี่นะครับผม14 15งวดนะครับผมผิด3ครั้งนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม มันผิดหน่อยก็ถือ นะครับผมถือหลายกว่าผิดเฮ้าก็เลยถือเอาว่า มันกระเด็ดคือกันนะครับงวดนี้ได้ไปที่เลข7เพียงตัวเดียวนะครับโลกเลขเจ้าปัญหานี่แหละครับผมก็คือเลข7นี่แหละครับผมเป็นเลข7นี่เป็นเลขที่เพื่อนๆว่ามันบ่มานะครับผมเพื่อนบอกว่าบ่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่ตัวนี้นะครับผมเลข7ตัวนี้ ถ้ามันบ่มาเฮาก็ไปใส่หลัก10ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเลขตัวนี้มันเข้าหลักหน่วยก็หลัก10หลักร้อยไม่เกี่ยวนะครับเข้าหลักหน่วยกับหลัก10เอาไปรูดเลยครับรูดหน่วยกับ10บนนะครับผมเลขแบบนี้เนาะเฮาสิได้เลขงวดละ2ตัวแบบนี้นะครับผมได้2ตัวแบบนี้เนาะเฮาสิจับเอาเลข2ตัวแบบนี้นะครับผม นะครับอันตัวใดมีเลข0อยู่ทั้งหน้านะครับอย่างเช่นนะครับผม037แบบนี้นะครับก็จะให้ทำไปที่307นะครับผม หาร4นะครับผมแล้วมันก็จะเท่ากับ 76.75 เพราะว่า ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ถ้าเพื่อนๆมา037หาร4แล้วมันบ่ได้ตัวนี้แสดงว่ามันบ่ถูกบ่แม่นนะครับผมเฮาต้องเลข0ตัวนี้มันบ่มีค่านะครับถ้าเฮาหารเนี่ยเฮาเอากดเข้าในคอมพิวเตอร์เลข0ตัวนี้มันสิบ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเลข0ข้างหน้ามันสิตัดทิ้งเลยโดยอัตโนมัติของคอมพิวเตอร์จะตัดเลข0ข้างหน้าทิ้งนะครับผมเฮาจะต้องใส่เลขข้างหน้าตัวนี้ให้มีค่าก็คือตั้งแต่เลข1ขึ้นไปนะครับผมเลข1ขึ้นไปเด้อนะครับคอมพิวเตอร์มันจังสิบันทึกให้นะครับถ้าเฮาเอาเลข0ไว้ข้างหน้าเลขที่มีค่าทั้งหลังนี่ครับเลข0มันตัดทิ้งเลยโดยอัตโนมัติถ้าเฮาไปกดแล้วมันก็จะขึ้น37หาร4นะครับถ้า37หาร4แล้วมันสิได้เป็นตัวใดล่ะมันสิบ่ได้เป็นตัวนี้นะมันสิได้เป็นตัวอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามีเลข0อยู่ข้างหน้าเฮาเอาเลข0มาไว้กลางนะครับผมทุกงวดนะครับผมคือ037นี่ให้เป็น307นะครับคือตัวนี้คือกันนะครับ068นี่ให้เป็น608นะครับผมเพื่อนเนาะเอานี่ได้แบบนี้งวดนี้นะครับล่าสุดนี่ได้ไปที่เลข7นะครับผมเพื่อนๆเลขอัศจรรย์พันลึกของเฮานะครับเพื่อนๆเอ้ยพี่น้องแมวเอ้ยบานนี่สูตรของเฮานี่นะครับผมบวกลบคูณบ่เอานะครับผมเอาหารนะครับผมเพื่อนมาหลายอย่างหลายแนวแท้บานนี่ นะครับผมเป็นไดเลขอัศจรรย์พันลึกเฮานะครับมันสิเป็นเลขวิ่งบนนะครับวิ่งบน10หน่วยบนนะครับผมเด่น10หน่วยบนนะครับผมนี่เลขตัวนี้เนาะได้เลขงวดละ2ตัวแบบนี้นะครับนี่92นะครับผม92ออก25 12ออก61 52ออก50เลข5ตัวเดียวออก75นะครับเลขงวดนี้ลดงวดต่อมาได้3กับ7ออก71ได้งวดต่อมาได้2กับ7ออก72งวดต่อมาได้3ได้9กับ3ออก37งวดต่อมาได้6กับ7ออก61นะครับงวดต่อมาลดงวดต่อมาได้4กับ5ออก35งวดต่อมาได้8กับ7ออก68นะครับผมนี่มันสิเป็นแบบนี้นะครับผมงวดต่อมาได้5กับ2ออก59นะครับผมมันสิเข้าไปตัวหนึ่งนะครับผมเข้า10หน่วย1ตัวขันถ้าเอาไปโรดนี่นะครับเลข2ตัวนี่มันก็สิถือ2ตัวบนนะครับผมซื้อเลข2ตัวบนเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่งวดนี้ได้ไปที่เลข7เพียงตัวเดียวนะครับผมได้เลขตัวเดียวเรื่องวันนี้ได้7ตัวเดียวรูด7บนนะครับผมตามสูตรนี้เลยนะครับผมอัศจรรย์พันลึกนะครับผมในสูตรนี้นะครับผม เฮ้ยบ้านพี่น้องแมวเอ้ยเป็นไงบ้านสูตรหารของเขาได้นี่ครับต้องทำด้วยเครื่องคิดเลขนะครับผมต้องทำด้วยเครื่องคิดเลขเด้อเฮาสิไปทำด้วยปากกาเฮาเขียนใส่สมุดนี่บ่ได้นะครับผมมันสิบ่ลงโตเฮาจะต้องใส่คอมพิวเตอร์เป็นผู้ประมวลผลให้เนาะนะครับจังสิลงโตแบบนี้นะครับสิผลลัพธ์สิออกมาแบบนี้เลยนี่คือผลลัพธ์การหารนะครับนี่คือผลลัพธ์เด้อครับเด้อนี่คือผลลัพธ์นี่คือผลลัพธ์การหารแต่ว่าเฮาจับเอาตัวเลขคือตัวที่ อยู่หน้าจุดกับอยู่หลังจุดมันสิมีจุดอยู่กลางนี่นะครับผมจุด25จุด5จุด75อันนี้ก็จุด75จุด75นะครับแต่ว่าโตทั้งนี่นะมันจะบนที่บ่คือกันนะครับผมโตทั้งโตไทยนี่นะครับตัว ตัวเลขอันตัวชุดที่แรกนี่นะครับหน้าจุดนี่สิบ่คือกันนะบ่คือกันจักโตบ่คือกันจักงวดนะครับผมแต่ละงวดเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับผิด3งวด15งวดผิดไป3งวดนะครับผมเข้าไปทั้งหมด14งวดเอ้ย12งวดนะครับ12งวด15งวดผิด3งวดเนาะเอาบ้านเพื่อนๆสิว่าจังไดก็ว่านะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาปรับพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับผมถ้ามันเข้าในงวดนี้งวดหน้าเฮานี่บ่ไปเอาไสแล้วนะครับผมเฮาเอาเลขตัวนี้มาวิ่งมารูดเลยนะครับผมถ้างวดนี้เขางวดหน้าเฮารูดเลยนะครับ ง่ายดีนะครับผมบ่ต้องคิดให้ปวดสมองเนาะนะครับผมเอ้ยนี่เอาสูตรเดียวนี้เลยรูดเลยนางเถาเงินโหลดนะครับผมเพื่อนเนาะนี่รูดสูตรนี้จะต้องคำนวณผลประมวลผลด้วยเครื่องคิดเลขนะครับผมหรือโทรศัพท์ที่มีเครื่องคิดเลขนะครับผมอันนี้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นผู้ประมวลผลให้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาบ่สามารถที่สิไปเฮ็ดให้มันลงโตได้คือเฮาสิเอาปากกาไปบวกลบคูณหารนี่มันสิลงโตยากนะครับผมแล้วบางที่อาจสิคลาดเคลื่อนได้นะครับผมเพื่อนเนาะเฮาจะต้องใส่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับเพื่อความแม่นยำนะครับผมเฮากดเข้าไปปุ๊บผลลัพธ์ออกมาปุ๊บเลยเฮาจับเอาเลยดิเลขตัวนี้ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับผมนี่เนาะ นี่ นะครับ308หาร4นี่ เท่ากับ77นะครับบ่มีจุดนะครับ77เลข7ตัวนี้มันคือกันนี่นะครับผมตัวเลขนี้มันคือกันเนาะเฮาก็จับเอา7ตัวเดียวเลยนะครับผมคือจังงวดนี้คือกันนี่นะครับที่มันได้หาหานี่นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม 185.5 นี่นะครับผมหน้าจุดกับหาหลังจุดกับหานะครับ เฮาก็จับเอาหาตัวเดียว นะครับถ้ามันคือกันทั้งหน้าทั้งหลังจับเอาตัวเดียวคือตัวนี้นะครับเลขหานี่ออกไปที่475นะครับมันก็เข้ามาหลายงวดอยู่เลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลขเข้าเข้าหลุดๆแต่ว่ามันเข้าหลายก็ถือ5งวดผิดครั้งหนึ่ง5งวดผิดครั้งหนึ่ง5งวดผิดครั้งหนึ่งกะว่าได้นะครับผมนี่เฮานับมาเลยนี่นะครับผม1 2 3 4นี่งวดที่5นี่ลด นี่ก็1 2 3 4งวดที่5ก็ลดนี่1 2นี่3นี่นะครับผม4นี่ก็ลดงวดต่อไปนี่เข้าแน่นอนนะครับผมมันต้อง5งวดลดเทียนึงนะครับผมนี่ก็เริ่มต้นเลย5งวดเฮาจังเว้น5งวดเฮาจังเว้นก็ได้นะครับแบบนี้เลยเลขอัศจรรย์ของเฮานะครับผมเลขพิสดารพันลึกไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะครับที่นี่ที่เดียว นะครับผมเพื่อนๆเอา เชียวเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะงวดนี้ได้ไปที่7ตัวเดียวนะครับผมเอากับฝากเพื่อนๆไว้เด้อนะครับเด้อเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็สิไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมเพื่อนเนาะเอาแอดสิลาไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับผมอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงก็ต้องเบิดสุโขสุคนนะครับผมเอาสบายดีเบิดพอเลยนะครับผมสวัสดีครับ